ดพ่อใหญ่
อืม
จะเห็นไป
อิหยังอีกเดี๋ยวนี้
คือเฮ็ดขาดคักขาดแน่แท้มื้อคืนแหม
อิหยังขาด
มื้อคืนสาวน้อยเล่นอยู่ไส
เมื่อคืนเล่นอยู่ธวัชบุรี
บ้านป่าสุ่มตำบลอุ่มเมาอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อนมื้อคืนนี้ทางจังหวัดร้อยเอ็ดหมอลำมาทำการแสดงสามวงนำกันพ่อใหญ่
อืม โอ้
มีตั้งแต่วงหมอลำใหญ่ๆมีตั้งแต่วงหมอลำมีชื่อเสียง
อืม
ระเบียบวาทศิลป์อีสานนครศิลป์สาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ว่าก่อนสิเว้าข่าวมาสวัสดี
โอ้ โอ้ โอ้โฮ
เอฟ ซี แฟนคลับก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นจังใดพี่น้องหลายๆคนอาจสิฮู้แล้วแต่ว่าสำหรับผู้ใดที่ฮู้แล้วก็เงียบไว้ก่อนพ่อใหญ่
อืม ฮ้วย
มาบอกสำหรับผู้ที่บ่ทันได้ฮู้เคยเห็นบ่พ่อใหญ่
เออ เคยเห็นหยัง
หมอลำจ้างวงหมอลำเจ้าของไปเล่นบ้านเจ้าของเคยได้ยินไป
ก็ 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 ก็เคยแหน่อยู่ หั้นบ่ใคร่หลายเออ
แว่วๆแม่นบ่แว่วๆเคยได้ยินอยู่แม่นบ่
เออ
แล้วแดนเซอร์จ้างวงหมอลำที่เจ้าของสังกัดอยู่นี่ไปเล่นอยู่บ้านเจ้าของเคยได้ยินไป
โอ้ หายากเดะ
หายากแม่นบ่
เออ
บ่ค่อยได้ยินเด้พ่อใหญ่ป๊า
มันต้องมีที่มา
ดถึงโต ล่าสุดพ่อใหญ่
เออ
เป็นจังใดแดนเซอร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงสร้างตำนานอีกแล้วพี่น้องไปจ้างวงหมอลำเจ้าของไปจ้างเฮือนซ่านเจ้าของไปจ้างครอบครัวเจ้าของไปเล่นอยู่บ้านเกิดเจ้าของจังใดจังว่าจ้างครอบครัวเจ้าของเพราะว่าองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันแม่นบ่
อืม อืม
แดนเซอร์จ้างวงหมอลำเจ้าของไปเล่นอยู่บ้านเกิดเจ้าของจังหวัดปราจีนบุรีพี่น้อง
โอ้ คัก
เงืดบ่พ่อใหญ่
งึดนั่นแหล้ว
คักบ่
โอ้ เอาเงินมาแต่ไสสนะสนายน้อ
เฮ็ดขาดคักเฮ็ดขาดคัก
แล้วแล้วแล้วเก็บบัตรติ
งานฟรีพี่น้อง
งานฟรี
งานฟรี
สามแสนกว่าเนี่ย เอาไปให้คนเบิ่งฟรี
ซัก ป๊าดถึงโถพ่อใหญ่ข่อยอ่อนซ่อนข่อยเห็นแล้วข่อยถึงกับว่าอึ้งเลย
อ้าว เอาไปโชคไปลาภมาแต่ไสล่ะเหรอ คือสิคักสิแน่แท้
เอา งวดว่าหันแต่ว่าอย่าอย่าปากเด้อ
เออ
เพิ่นว่าบ่บ่ค่อยอยากให้คนฮู้เด้
โอ๊ย รู้หลายแล้วล่ะ
ฮะ
รู้หลายแล้วคือ
บ่บ่บ่ค่อยอยากให้ฮู้เฮาเว้ากันสองคน
อืม
เฮาเว้ากันสองคน
เออ รู้อยู่นี่เหยียบไว้นี่
คือว่า เออฮู้นี่เหยียบนี่อย่าบอกผู้ใด
เออ อย่า อย่าบอกไผ เออ เอาว่า
อย่าปากต่อว่าซั่นเถาะพ่อใหญ่
เออ ๆ ๆ กูบ่เว้ายาวดอก
ก็คือว่างวดที่ผ่านมานั่นแหมยายของเพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่ง
อืม ยายแดนเซอร์เนี่ย
ยายแดนเซอร์ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เออ
รางวัลที่หนึ่งมันได้หลายปานใดพ่อใหญ่
โอ๊ย รางวัลที่หนึ่งก็หกล้านพู้นล่ะเนาะ
เอ อคนหน้าแข้งบ่ล่วงดอกจ้างวงหมอลำสามแสนกว่านี่พ่อใหญ่
เออ อือ ๆ
หมอลำเพิ่นเงินล้านนี่ไปลำโอ้ถือว่าสุดยอดอีหลีสุดยอดทั้งผู้จ้างสุดยอดทั้งหมอลำพ่อใหญ่
อืม
แดนเซอร์จ้างครอบครัวตัวเองไปเล่นที่บ้านเกิดของตัวเองจังหวัดปราจีนบุรีวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนถือว่าเป็นงานสุดท้ายของฤดูกาลนี้ปิดท้ายให้เลยว่าซั่นเถาะ
โอ้โฮ เออ
แดนเซอร์ปิดท้ายให้เลย
ป๊าด
แล้วก็วันที่ยี่สิบเก้าเนาะเพิ่นสิเป็นงานปิดฤดูกาลพี่น้องงานปิดฤดูกาลเดือนหน้ามิถุนาเด้
อืม เดือนหน้า อือ ๆ
ไปเดือนนี้บ่
ไปไปลำไสเกาะ
ฮะปราจีน
ไปปราจีน
ปราจีนบุรี
อ้าว แดนเซอร์คนปราจีนบ่
แดนเซอร์คนปราจีนตัวเพิ่นจังสิว่าไปเล่นอยู่บ้านเกิดเจ้าของเนาะ
ป๊าดโธ่ ภาคตะวันออก
ภาคตะวันออกแต่ว่าก็
มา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  มาเป็นหมอลำ
อืมแต่ว่าก็ดีเด้พ่อใหญ่
เออ
ข้อยได้ยินข่าวว่าปราจีนนี่ทุเรียนนี่แซ่บ ทุเรียนแซ่บทุเรียนหลาย
กูบ่รู้จักคือกัน แต่ว่า
ปราจีนมันอยู่แถวแถวจันทบุรีบ่
อืม
เออแยกออกไปทางสระแก้วทางพุ่นบ่สระแก้วปราจีนจันทบุรีลองขึ้นไปทางพุ่นบ่แม่นบ่ทางพุ่นทุเรียนหลาย
อืม จัก จักกูบ่รู้ดอกว่าหลายบ่หลาย
บ่คือสิม่วนซั่นดอกสิคือสิม่วนอิหยังข้อยคิดภาพแหมแดนเซอร์แหมบัดนี้หมู่เพื่อนๆแดนเซอร์ด้วยกันจั่งซี้แหมโอ๊ยไปเล่นบ้านเกิดบ้านเกิดหมู่จั่งซี้แหมหายากเด้ซั้นบ่มีงานจั่งซี้ก็บ่ค่อยได้ไปเด้แม่นบ่ล่ะ
อืม แม่น
อืมนั่นล่ะก็คือสิม่วนสิโอ้ไปเล่นบ้านตู่จั่งซี้แหม
เออๆ ตัวสิเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำดอกติ
เออ นั่นล่ะก็เลย
มาไว้สองสอบ
ก็เลยบัดทีนี้ก็เลยเปลี่ยนจากแดนเซอร์
มาเป็นผู้จ้าง
มาเป็นแม่เจ้าภาพมื้อคืนนี่
โอ้
ได้หาน้ำให้กินจะเฮ็ดนี่เด้พ่อใหญ่ผาน
ย โอ้เซ็นสัญญานั่นน่ะ
บ่ธรรมดาเซ็นสัญญาหาน้ำให้กินจะเฮ็ดนี่
โอ้
เป็นจั่งใด
ยกูเงิดแล้วเด้อบัดทีนี้เนาะ
เฮ็ดขาดบ่
เอ้า
แดนเซอร์เฮ็ดขาดคัก
ก็ถือว่ามันชัดเจน
อา
ชัดเจน สาวน้อยเพชรแพง บอสโจยมนินทร์นามวงศา ผู้นำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้ใดมาจ้าง ผู้ใดเป็นเจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน
อืม
ถึงแม้ว่าสิเป็นไผก็สร้างล่ะ คือหนึ่งเจ้าภาพหนึ่งคนที่ให้การสนับสนุน
ถือว่าเป็นผู้ถือว่า
ต้องเฮ็ดบริบทเดียวกันเบิด
ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณ
เสมอภาค
เสมอภาคแม่นบ่
แมน เอออย่านี่แต่คุณมือเป็นเขาเออลาเอาน้ำมาให้กินแน่แม่นบ่เออมื้อนี้เขาเป็นเจ้าภาพเด้ต้องแยกเด้
อืม อืม
เออ
คนละบริบทกันเลยเดะบัดนี้
บ่บ่ทันได้เต้น เออข่อยลงข่อยอยู่ซื่อๆนี่ข่อยเป็นเจ้าภาพเด้เอาเงินมาเซ็นสัญญานี่เป็นเจ้าภาพ
อืม อืม เออ อืม
เออขึ้นไปเทิงเวทีไปเต้น เป็นลูกน้อง
เออ
เออ เป็นลูกเต้าคือเอา
สสถานะมันสิเปลี่ยนไป
มันตอนนี้ชัดเจน แมน
คนเรามันมีหลายสถานะแม่นบ่พ่อใหญ่
โอ้ยต้องมาตรฐานเดียวกัน
ต้องมาตรฐานเดียวกัน
รวยจนกะสร้าง
อืม
สิรวยสิจนปานใดกะสร้างแต่เพิ่นล่ะ แต่ว่าบัดยามเขามาจ้างเขาก็จ่ายซ้ำกันนั่นล่ะ
อืม
เออจังซี่นะ
อืม
เออ
นั่นล่ะบัดทีนี้ก็เลยเปลี่ยนแดนเซอร์เนาะก็เลยเปลี่ยนจากว่าลูกจั่งซี้แหม
อืม
อ่าบอสโจก็สิเอิ้นลูกเนาะอ่าลูกลูกจั่งซี้แหมพอตั้งแต่จ้างก็เลยกลายเป็นแม่เจ้าภาพเดะบัดทีนี้
อืม
แม่นบ่อ้าวก็ถือว่าสุด
มันก็มันก็เป็นเรื่องธรรมดา
ฮะ อืม
เออ ของโลกมนุษย์เรานี่ล่ะ
จั่งใดพ่อใหญ่
อ้าว คนผู้หนึ่ง
อืม
สมมุติ
อืม
เออ เป็นผู้ใหญ่บ้าน
อืม
เออ เป็นผู้ใหญ่บ้าน อยู่ อยู่ในหมู่บ้านนั่นเลาก็ถือว่าเป็นพ่อเด้
อืม
เออ เป็นพ่อบ้านพ่อเมืองเด้แม่นบ่
อืม
เออ แต่ว่าพอแต่อยู่ในครอบครัว บริบทเลาก็ต่างไป
อืม
เออ เลาอาจสิเป็นทาสีหรือว่าเป็นคนใช้
อืม
เออ ให้เมียใช้
อืม
เออ หน้าที่การงานอาจสิใหญ่กว่าทุกคนในหมู่บ้าน แต่ว่าพอแต่เข้าไปในเรือนเลาอาจสิเป็นรองลงมาอีกก็ได้
โอ้อันนี้คือสัจธรรม
สัจธรรม
สัจธรรมตั้งแต่กี้หลายๆคนเนาะ
อืม
บ่แม่นหลายๆคนตั้งแต่กี้อั่นฟัง Mungkorn Esarn แล้วก็ไปฟังสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
ตอนนี้เวลาข้อยมีความทุกข์ข้อยเข้าไปฟังสาวน้อยเพชรบ้านแพงเวลาแอดมินมาหาเพิ่นลงคลิปแหมพ่อใหญ่
อืม
คือจั่งฟังพระเทศน์นี่ล่ะพี่ลางเที่ย
อืม
เลาให้ข้อคิดคติสอนใจอันนั้นอันนี้ดีดี
อ๋อทำ
ข้อยว่าเอ้าเขามาฟังหมอลำได้ฟังฮอดคือจั่งพระเทศน์ก็มี พี่ลางเที่ย
ผู้ใดเกาะ
มาหาแอดมินมาหา
แอดมินมาหา โอ้ยอย่าสิว่าบอกกับเราเด้อ
แล้วให้ข้อคิดคติสอนใจ สัจธรรมของชีวิตดีดี
เอ
เออนั่นล่ะพอแต่เขาไปฟังคลิปลาวก็เออได้ข้อคิดจั่งซี้แหม
อ อืม เอาบริบทนั่นล่ะคนเฮาต่างกัน
อืม
ตอนเราเป็นพระคนก็กราบกะไหว้แม่นบ่ฮอดเจ้าใหญ่นายโตก็ต้องไหว้เด้
อืม อืม
เออเราสิกออกมาบัดที่นี่แม่นบ่แล้วพ่อพระแล้วก็ต้องไหว้พระเด้
อืม อืม
เออ เห็นบ่คัน
แต่ว่าก็ถือว่าดีเดะมีการอ่า
อืม
นำจั่งใดล่ะ ความรู้หรือว่าสิ่งที่เจ้าของ
เอาไปมันเป็นประโยชน์
เอามาปะเออ เอามาปรับใช้เอามาปรับใช้
ให้ทุกคนได้ไปสับปรับใส่ในชีวิตประจำวัน
ปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
ผู้ใดเฮ็ดได้นั่นดีเบิดเจริญรุ่งเรืองไปหน้าพี่น้องบ่ต้องหยังหลายดอกคันบ่อยากกันตกนรกหมกไหม้นั่น
แม่นบ่ อืม
เออเอาศีลห้านี่ให้ได้นี่บ่ต้องไปว่า อันเจริญภาวนานั่งสมาธิสามมื้อสี่มื้อดอก เอาศีลห้าให้มันได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าคันผู้ใดรักษาศีลห้าได้ทางสิไปอบายต่ำนี่บ่มีเลย
อืม
ทางสิไปทางต่ำนี่บ่มี เอออีหลีแต่เฮ็ดยากอีหลีเดี๋ยวนี้กูเหลือศีลเคิงเคิงศีลนั่น
<chuckles> เหลืออิหยังพ่อใหญ่เหลืออิหยัง
เออห้าข้อฮะ เดี๋ยวนี้
อืม
กาเม
กาเม
อืมเรียนสู้บ่มี
โอ้ เอามื้อวานคือเห็นผู้ใดโทรมาซักๆทางใดโทรมา
เมียหมู่
บ่เมียหมู่
อืมแม่น
เคลียร์กันแล้วแม่นบ่
เคลียร์กันแล้ว
เคลียร์กันแล้วเมียหมู่
อืมเขามาแสดงความยินดี
สรุปว่าเมียหมู่ อืม
เออ เขาท้อง
เออ
เออเออนั่นล่ะเอ้า
เอาจั่งซั้นติ <chuckles>
เป็นจังใดก็ดีใจนำโอ้อยากถือคือกันล่ะลอตเตอรี่แม่
แต่ว่ามื้อคืนนี่เนาะ อืมบอสโจเพิ่นก็
อืม
อั่น อำนวยอวยพรเดะ
อืม
อ่า งวดว่างหั้นได้เท่าใดล่ะ ได้หกล้านบ่
อืม
อ่า งวดต่อไปก็ให้มันได้หลายกว่าเก่าจั่งซี้แหมอืม
เออ จ้างสามมื้อโลดติ
แต่ว่าผู้ที่พลาดคลิปนี้มีอยู่เดะพ่อใหญ่
หึ
มีอยู่
อืมไผ
พ่อกานต์ชัย
เอาเป็นหยังล่ะเนาะ
เอ้า เลาถึงกับเหวอเนาะ เลา โอ๊ย จั่งซี้แหม
เขาบ่ได้นัดเราไว้ติ
บ่เขาบ่ได้นัด เขา เขาบ่ได้นัดเลาเนาะ เขาบ่ได้ไปจ้างกับเลาเนาะ เขาไปจ้างกับบอสโจเนาะ
เออ
เขาไปเซ็นสัญญากับบอสโจเนาะ
ได้ได้ถ่ายนำหมู่บ่ล่ะ
น่าสิบ่ได้ถ่ายพ่อกานต์ชัย
คลิปน่ะ เออเหวอเลยล่ะติโอ้เสียดายแฮงเด้เนาะ
เหวอเลยนะ โอ้เสียดาย
เออ
เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ใน Mungkorn Esarn เพชรบ้านแพง
อืม
นี่ล่ะ สนับสนุน แม่นบ่พ่อใหญ่สนับสนุนบ้านเจ้าของ องค์กรเจ้าของ
อืม
เอาไปเล่น เอาไปให้พี่น้องทางบ้านเจ้าของได้ม่วนได้ซื่น เป็นหน้าเป็นตาเดะป๊าดถึงโถจ้างวงหมอลำ
แม่น เฮ็ด อืม
มันไปอยู่วงหมอลำมีชื่อเสียงขนาดนี้จั่งซี้แหมแล้วก็ยังเอาไปให้ไทพี่ไทน้องบ้านเจ้าของได้เบิ่งฟรีอีกพร้อมจั่งซี้แหมเพิ่นก็ได้สิได้ซาได้ลือเดะบาดทีนี้แม่นบ่
เออ เออๆ แม่น
ดีใจ
ออนซอน โอ้ยข้อยว่างานนี้ล่ะเด้อแดนเซอร์สิได้ทิปหลายนี่
เอ้า แม่นบ่
เออเลาขึ้นบ่บุเลาสิเป็นเจ้าภาพบุมื้อนั้นเนาะ
<chuckles> แม่เจ้าภาพแม่นบ่
เออ นั่นล่ะ เอาๆหลายๆคนถามกันมาอยู่ดอก
ว่าจั่งใดพ่อใหญ่
เห็นโพสต์เต็มหน้าเฟซอยู่คันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสิจ้างหมอลำวงใด
เออ
อืมคันแม่นมึงมึงสิจ้างวงใดหน่อย
เอ้า อย่าถามข้อยเถาะ
หึ
<chuckles> อย่าถามข้อยออกสื่อเถาะ
คันถามข้อยเด้อพี่น้อง
ว่าจั่งใด
ข้อยบอกเลยข้อยบ่จ้าง
เป็นหยัง <chuckles> เป็นหยัง
หึ กูย้านคนรู้ว่ากูถูก
บ่
ถูกคักๆแล้วกูสิไปพุ่นล่ะกูไปลงบันทึกประจำวันอยู่พุ่นล่ะ
บ่
อันสารคามขอนแก่นพุ่นล่ะบ่ใกล้บ้านเด้ไปเฮ็ดไกลๆเออไปเฮ็ดเคียง
อืม บ่ใกล้บ้าน ถ้า ถ้าลงใกล้บ้านเดี๋ยวข่าวมันสิเล็ดลอดแม่นบ่
แม่นสำหรับผู้ใดที่ซื้อลอตเตอรี่ไว้ต่างคนก็ต่างหวังรางวัลที่หนึ่งเนาะ
อืม
บอกฟังไว้
ว่า
ถ้าถูกปึ๊บ มีสิ่งไหนที่ต้องเฮ็ดก่อน
อืม
สิ่งแรกเลยพี่น้อง นั่นก็คือ ปิดโทรศัพท์
ปิดโทรศัพท์
แมน
ปิดเฮ็ดหยังพ่อใหญ่
คนสิโทรถามหลายย่านคนหูจัก
พี่น้องสิหลายท่านขึ้นมาทันทีแม่นบ่
เออ เออย่างกี่ไรกับคนขายลอตเตอรี่ฮู้ละว่าผู้ใดถือวันเถอะ
อืม อืม
เออเพราะว่าซื้อน้ำแถวบ้านนี่สองฟ้าวไปลงบันทึกประจำวันไว้เออบ่ต้องพาผู้ใดไปหลาย ไปแต่เจ้าผู้เดียวเนี่ยเขาสิฮู้บัดที่นี่กะ ไปเก็บโตจักระยะหนึ่งเออ บอก
โดน โดนปานใดล่ะพ่อใหญ่
ฮะ
กะว่าเงินหมดนี่บ่
กะว่าเงินเบิด
<laughs>
<laughs> กะจังอันนี้ให้มันซ่าลง
มันซาลง
ให้มันเลยงวดนั่นไปก่อนจังออกมาเล่นมานี่กะว่าบอกพี่บอกน้องว่าไปอันอันเที่ยวไปหาพี่น้องทางพูดทางพี่กะว่าไปนะเออบ่เป็นหยังดอก
อืม
สังเกตเบิ่งแล้วถ้าถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งปุ๊บพี่น้องหลายโลดถ้าบ่ทันถือบ่มีพี่น้อง หลายๆคนเห็นแล้ว
โอ้ยภาษาอันนั้นถูกรางวัลที่หนึ่งอีหยังพ่อใหญ่ขนาดถูกยี่สิบบาทก็ยังมีพี่มีน้องเอา
อืม อืม
แม่นบ่ล่ะ
อืม เอา
เอาเอาจั่งซั้นล่ะพ่อใหญ่เว้าหลายยายห่าง
อืม
จั่งซั้นล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ